สวัสดีครับดนวัตโรงกลึงอุบลราชธานีรับซ่อมปั๊มตัวเดินรถเกี่ยวข้าวทุกรุ่นทุกยี่ห้อ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆสมาชิกมาดู process ขั้นตอนการซ่อม maintenance เจ้าตัวปั๊มรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้ายันมาและก็อุปกรณ์อื่นๆที่ทางร้านซ่อมในฤดูกาลนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรอุปกรณ์อื่นๆที่สามารถสร้างขึ้นเองใช้เอง แล้วก็เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้กับเจ้าตัว รถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้าหรือว่ายันมาหรือว่าปั๊มไฮดรอลิกรุ่นอื่นๆนะครับฤดูกาลนี้ที่เราสามารถทำได้ขึ้นมาอีกอย่างหนึ่ง ก็จะเป็นปั๊มยกคอนะครับ ซึ่งปั๊มยกคอตัวนี้ ฤดูกาลที่ผ่านๆมา เพื่อนๆสมาชิกจะเจอปัญหาเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเกี่ยวกับ อุปกรณ์ต่างๆ ที่ทางร้านเราได้ทำการซ่อมได้ในฤดูกาลนี้นะครับ เกี่ยวกับ ปั๊ม หรือว่าเกี่ยวกับอุปกรณ์ ที่ใช้ในรถแทรกเตอร์แล้วก็รถเกี่ยวข้าว นะครับ รถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้าแล้วก็ยันมาหรือว่ารุ่นอื่นๆนะครับ จะขอเริ่มจากเจ้าตัวปั๊มตัวเดินก่อนแล้วกันนะครับปั๊มตัวเดินรุ่นนี้จะเป็นรุ่น DC หกสิบ ที่ทางร้านเราได้ทำการวิจัยมา แล้วก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับ ก็คือเป็นตัวโมของทางร้านเราทางร้านเราจะทำ DC หกสิบ เป็นตัวโมแล้วก็เป็นตัว standard นะครับ ซึ่งจะมีราคาแตกต่างกันนะครับ ซึ่งฤดูกาลนี้ที่เรา ทำวิจัยเพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นตัวแผ่นเพจ ตัวแผ่นเพจวาล์วตัวนี้นะครับ ซึ่งของทางร้านเราได้ทำการผลิตขึ้นมา เพื่อทดลองแล้วก็ เพื่อแก้ไขปัญหาเจ้าตัวปั๊มตัวเดิน รถที่อายุการใช้งานเยอะแล้วทำยังไงจะให้ดึงประสิทธิภาพปั๊มขึ้นมาให้ได้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เราเลยต้องทำการวิจัยเรื่องแผ่นเพจของ DC หกสิบ เจ็ดสิบ เก้าสิบห้า นะครับแล้วก็แล้วก็รุ่นอื่นๆนะครับอตอนนี้เราทำการวิจัยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทดลองเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นที่น่าพอใจนะครับตอนนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งเนาะ รุ่นรุ่น DC หกสิบ นะครับก็จะมีทำอยู่สอง สองตัวเป็นตัว Modify แล้วก็เป็นตัว Standard นะครับ ซึ่งราคาเดี๋ยวจะแจ้งเพื่อนๆสมาชิกท่านใดที่สนใจก็สามารถทักแชทเข้ามาคุยได้นะครับ เพราะว่า ฤดูกาลนี้ทางร้านได้เปิดเพจขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นเพจ ชื่อว่า ศูนย์ซ่อมปั๊ม ไฮดรอลิกเมืองอุบลนะครับ ตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวผมจะ เอาข้อมูล รายละเอียดเกี่ยวกับการซ่อมปั๊มทั้งหมดในฤดูกาลนี้ต่อจากนี้ไปนะครับ เอาลงเพจนะครับ ส่วนเฟซเก่าก็สามารถติดต่อได้เหมือนเดิมนะครับ รายละเอียดต่างๆ แต่หลักๆก็จะไปอยู่ในเพจนะครับ ไปอยู่ในเพจนี้นะครับ รุ่น DC เจ็ดสิบ นะครับ รุ่น DC เจ็ดสิบ ก็จะมีการแก้ไข แตกต่างจากฤดูกาลที่แล้วนะครับ ฤดูกาลที่แล้วก็คือเราจะไม่มีแผ่นเพจตัว Modify เข้ามา ฤดูกาลนี้เราจะมีตัวแผ่นเพจตัว Modify เข้ามา ซึ่งตัวแผ่นเพจ Modify เนี่ยจะไปช่วยในการเพิ่มกำลัง แล้วก็ ลดอัตราความร้อนนะครับ เพิ่มอัตราการไหลนะครับของน้ำมันผ่านเจ้าตัวแผ่นเพจ เพราะว่าเจ้าตัวแผ่นเพจนี้จะเป็นตัวรีดน้ำมันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าค่าขนานหรือว่าแผ่นเพจเป็นรอยเกิดจากน้ำมันที่ไหลไม่ สะดวก หรือว่าเกิดจากเจ้าตัวปั๊มชาร์จที่ไหลอัตราการไหลเข้ามาไม่เพียงพอแผ่นเพจก็จะไหม้นะครับเราต้องทำการ วิจัยแล้วก็แก้ไขปัญหาแผ่นเพจนะครับ เราจะทำแผ่นเพจให้เหมือนกับ รถ ของ รถขุดนะครับ ซึ่งจะเป็นแผ่นทองเหลืองทั้งแผ่นนะครับ ซึ่งตัวนี้เราก็ทำการ วิจัยเสร็จเรียบร้อยแล้ว รุ่น ดี ซี เก้าสิบห้า ก็เหมือนกันครับ จะมีแผ่นเพจของตัว Modify ของทางร้านเข้าไปใส่ด้วยนะครับรายละเอียดเกี่ยวกับเจ้าตัวปั๊มนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้ เราก็คือมีราคาของตัวนี้มีสองราคา แล้วก็ราคาเจ้าตัวปั๊ม ดี ซี เจ็ดสิบ หกสิบแปด เท่ากัน แล้วก็มีปั๊ม เก้าสิบห้า นะครับ อีกราคาหนึ่ง แล้วก็จะเป็นตัวของ รถเกี่ยวนวดข้าวยันมาอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับรายละเอียดเกี่ยวกับเจ้าตัวปั๊ม ส่วนความพิเศษของเจ้าตัวปั๊ม ดี ซี หกสิบ นะครับ ก็จะมีก็จะเป็นเพิ่มอัตราการไหลนะครับ เพิ่มอัตราการไหล เพิ่มอัตราการดูดไหลเข้าปั๊ม แล้วก็ขยับ ตัวแผ่นกั้นมอเตอร์ แผ่นกั้นลูกสูบ แล้วก็มีแผ่นเพจโมนะครับ พวกนี้รายละเอียดพวกนี้จะทำให้ปั๊มมีแรงกลับมานะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วได้ขึ้นอยู่กับ ความสามารถและก็ขีดจำกัดของเจ้าตัวเสื้อด้วย ถ้าเกิดว่าเรา แต่งมากเกินไปอาจจะทำให้เสื้อแตกได้นะครับ ตัวนี้ก็มีขีดจำกัดนะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับ ก็จะเป็น เจ้าตัวเสื้อเสื้อเกียร์นะครับ เสื้อเกียร์ ดี ซี หกสิบ นะครับ ที่ทางร้านเราได้ทำการคว้านตีปอกมา ตลอดอยู่แล้วนะครับ คว้านตีปอกแล้วก็มีอะไร accessory พวกมือสอง ที่ สภาพใช้งานได้นะครับ เราก็มีจำหน่ายนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆสมาชิกดู นะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับ ฤดูกาลนี้นะครับ ของทางร้านเราว่ามีอะไรบ้าง วันนี้ก็จะเป็น เฟืองนะครับ เฟืองเป็นเฟืองเลี้ยวของรถ ดี ซี หกสิบ เจ็ดสิบ เก้าสิบห้า นะครับ ตัวนี้เราก็ทำการซ่อมนะครับ ตัวนี้เราจะทำการกัดใหม่นะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆสมาชิกมาดูใกล้ๆเนาะ อันนี้ก็คือมองภาพรวมว่าทางร้านเราตอนนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ หลักๆก็จะเป็นปั๊มตัวเดิน ปั๊มยกคอ ปั๊มเฟือง รถทุกรุ่นนะครับ ปั๊มรถโม้ปูน รถบดนะครับ พวกนี้รายละเอียดเกี่ยวกับนี้ หรือว่าท่านช่างท่านใดอ่ารื้อแล้วก็เอามาให้ทางร้านเราได้ทำการเจียปรับระยะ แล้วก็ไปประกอบเองตัวนี้ก็ เราก็มีบริการนะครับ แล้วก็อะไรพวก แผ่นกั้นมอเตอร์แผ่นกั้นลูกสูบแผ่นวาล์วพวกเพลาบนเพลาล่าง ดี ซี หกสิบ ดี ซี เจ็ดสิบ นะครับแผ่นรองหัวนิ้วพวกนิ้วบล็อก cylinder block พวกนี้มือสองข้อต่อกรองพวกนี้เรามีอะไหล่พวกนี้ไว้จำหน่ายด้วยซีลประเกน O-ring พวกนี้เรามีจำหน่ายด้วยในกรณีที่แบบว่าลูกค้าต้องการใช้ด่วนนะครับในกรณีที่แบบว่าร้านศูนย์ ไม่สามารถบริการให้ได้ในช่วง กลางคืนอย่างนี้หรือว่าต้องการด่วนนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาได้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆสมาชิกนะครับเข้ามาดูรายละเอียดนะครับเพราะว่า process ขั้นตอนที่เราวางก็คือตอนนี้เรามีเครื่อง ซี เอ็น ซี เพื่อมาใช้ช่วยในการทำแผ่นเพจเพื่อผลิตให้พอต่อการใช้งานในฤดูกาลนี้นะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้ามาดูใกล้ๆนะ accessory ต่างๆนะครับตัวนี้ก็จะมี ฤดูกาลนี้ที่เราซ่อมได้นะครับก็จะเป็น ปั๊มยกคอนะครับ ตัวนี้จะเป็นปั๊มยกคอที่เราซ่อมไว้เสร็จเรียบร้อย ปัญหาของปั๊มยกคอก็คือจะเป็นรอยลักษณะอย่างนี้นะครับเกิดจากน้ำมันที่สกปรกนะครับเราต้องกัดนะครับ กัดตัวนี้ กัดทิ้งแล้วก็ ใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี นะครับใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี กัดแล้วก็กัดออกแล้วก็สวมบูทแล้วก็กัดใหม่ลอกใหม่นะครับให้ผิวกลับมาเหมือนเดิมนะครับตัวนี้คือเป็นตัวอย่างที่ยังไม่ได้ซ่อมตัวนี้ซ่อมเสร็จแล้วเนาะตัวนี้ก็จะเป็นเฟืองเฟืองเลี้ยวของ ดี ซี ดี ซี หกสิบ นะครับที่ทำการกัดเสร็จเรียบร้อยตัวนี้เพื่อนๆสมาชิกที่มีปัญหา อ่าก็ส่งมาได้นะครับฤดูกาลนี้ก็กัดไปค่อนข้างที่จะจำนวนเยอะแล้ว เหล็กพวกนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นของศูนย์นะครับความแข็งเขาจะได้มาตรฐานนะครับ material ค่อนข้างที่จะแข็งแล้วก็ชุบแข็งมาค่าความแข็งอยู่ที่ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ เอช อาร์ ซี นะครับพวกนี้แล้วก็มากัดใช้ดอกเอ็นมินกัดนะครับเพื่อยืดอายุการใช้งานนะครับตัวนี้ก็สามารถทำได้ทุกรุ่นนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นเพจครับแผ่นเพจที่เราทำการแก้ไขอ่าเป็นเป็นแผ่นเพจที่เราผลิตขึ้นเองนะครับตัวนี้ ส่วนแผ่นเพจที่ของศูนย์ที่เราสามารถเจียไว้ใช้งานเราก็จะเจียไว้ใช้งานได้นะครับแต่ก็คืออ่าค่าความ ความหนาของทองเหลืองค่อนข้างที่จะน้อยอาจจะมีค่าความเสื่อมนะครับตัวนี้ทำให้ ปั๊มอาจจะมีประสิทธิภาพลดต่ำลงได้ตัวนี้เราคือออกแบบมาเพื่อให้ใช้กับ ปั๊มที่มีอายุการใช้งานที่เยอะนะครับตัวนี้มีสต็อกแล้วก็ทำไว้เผื่อในฤดูกาลนี้ตัวนี้ก็จะเป็นเพลาเพลาของเจ้าตัวปั๊ม ดี ซี หกสิบ เจ็ดสิบ หกแปด นะครับเป็นเพลา ถ้าเกิดเกิดปัญหาในลักษณะที่แบบว่ารูดอย่างเงี้ยนะเราจะเราจะฤดูกาลนี้เราจะไม่เชื่อมนะครับแต่ก่อนนี้ฤดูกาลที่แล้วเราเชื่อมนะครับก็สามารถใช้งานได้แต่ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับทีนี้ฤดูกาลนี้คือเปลี่ยนนะครับเพลายาวเพลาสั้น อันนี้ก็จะเป็นแผ่นเพจเนี่ยครับตัวอย่าง ตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างแผ่นเพจที่ทางร้านเราได้ผลิตขึ้นนะครับ เจียค่าขนาดไม่เกิน ยี่สิบ ไมครอนนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นอะไหล่มือสองนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นกั้น ลูกสูบ แผ่นกั้นมอเตอร์นะครับ ตัวนี้ซ่อมไว้ ซ่อมไว้ใช้งาน ตัวนี้ ซ่อมไว้ใช้งาน ตัวนี้ก็ซ่อมได้ครับ ซ่อมได้ ตัวนี้ก็จะเป็น ข้อต่อกรอง ดี ซี หกสิบ ตัวโมนะครับ ตัวนี้ เราใส่ ดี ซี เจ็ดสิบ ข้างในก็จะเป็นโรเตอร์ ดี ซี เจ็ดสิบ แผ่นกั้นลูกสูบ แผ่นกั้นมอเตอร์ครับ ตัวนี้แผ่นกั้นมอเตอร์ แล้วก็เป็นบล็อกนิ้ว ดี ซี หกสิบ นะครับ แล้วนิ้วมือสอง พวกนี้พวกอะไหล่ accessory พวกนี้เรามีนะครับ มือสอง เพื่อนๆที่หาก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาได้ ตัวนี้แผ่นรองนิ้ว นะครับ แผ่นรองนิ้วของทางร้านที่ผลิตขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นเสื้อ เสื้อปั๊ม ดี ซี หกสิบ นะครับ ตัวนี้ อาจจะแตกนะครับ มีแตกแต่เราสามารถเชื่อมแล้วก็ test ได้ว่ารั่วไม่รั่วนะครับ ตัวนี้มีรับประกันให้นะครับสำหรับเสื้อที่มาซื้อมือสองจากทางร้านเรานะครับ แล้วก็เจ้าตัว เสื้อเกียร์ ดี ซี หกสิบ คว้านตีปอกนะครับ ตัวนี้ ก็ตีมา โดยปกติอยู่แล้ว อุปกรณ์ accessory ก็อยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับ ฤดูกาลนี้สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็จะมีอะไร ขึ้นมาเพื่อให้ พร้อม ต่อการใช้งาน ในช่วงเร่งด่วนของสมาชิกท่านใดที่อาจจะเกิดปัญหานะครับ แล้วก็การซ่อมปั๊มในฤดูกาลนี้เราก็จะ เปิด โอ ที น่าจะ ตลอดทั้งวันนะครับ ในช่วงเดือนสิงหาเป็นต้นไปนะครับ ช่วงนี้ก็มีปั๊มเข้ามาทำค่อนข้างที่จะเยอะแล้ว ผมอาจจะไม่ได้ทำคลิปนะครับ ตัวนี้ก็จะอาจจะเป็นคลิป อีกคลิปหนึ่งต่อจากนี้ไปอาจจะไม่ค่อยได้ทำคลิปแล้วเนาะเดี๋ยวจะบอกรายละเอียดเกี่ยวกับ การซ่อมของทางร้านแล้วก็ราคาให้เพื่อนๆสมาชิกได้รู้ในคลิปนี้เลย ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่สงสัยก็ ติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาได้เนาะ ครับก็แจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับคือตอนนี้ทางร้านเราได้ทำการเปิดเพจใหม่แล้วนะครับ ชื่อเพจ ศูนย์รับซ่อมปั๊มไฮดรอลิกเมืองอุบลนะครับ เป็นเพจ เป็นเพจของทางร้านนะครับ โดยเฉพาะนะครับ ส่วนรายละเอียดพวกนี้ก็จะเก็บลงในเพจนี้เป็นหลักนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ก็จะมีเหมือนเดิมครับ มีช่องทาง ไลน์ YouTube หรือว่าช่องทาง TikTok นะครับ ก็คือ YouTube เนี่ยเราจะทำคลิปที่ซ่อมให้กับซ่อมปั๊มให้กับลูกค้าไปแล้วนะครับ ก็คือจะเอาลง YouTube ตลอดเพื่อนๆท่านใดที่เคยเอาปั๊มมาซ่อมนะครับ ก็ สามารถเข้าไปดู เข้าไปดูได้ในช่อง YouTube นะครับ แล้วก็เฟซส่วนตัวนะครับดนวัตโรงกลึงอุบลราชธานีนะครับ ก็มีเหมือนเดิมนะครับ ช่องทางติดต่อหลายช่องทางนะครับ ส่วนการเดินทาง ผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดที่จะเดินทางมาก็ติดต่อสอบถามข้อมูลอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะว่า ผมได้ทำการปักหมุดไว้ใน map Google แล้ว ชื่อดนวัตโรงกลึงอุบลราชธานีนะครับ ถ้าเกิดว่า search Google Map ก็จะเห็นนะครับ ก็เดินทางเข้ามาไม่ยากนะครับ ในฤดูกาลนี้อ่ะก็ภาพรวมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับงานซ่อมแล้วก็งานอะไหล่ spare part accessory ฤดูกาลหน้านะครับ อาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมานะครับ อาจจะ มีการทำเจ้าตัวปั๊มตัวเดิน เอาไปสร้างเครื่องไม้เครื่องมืออย่างอื่นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโปรเจกต์เดี๋ยวจะ แจ้งให้เพื่อนๆสมาชิก ให้ทราบอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อีกสุดท้ายนะครับก็คือ เพื่อนๆสมาชิกนะครับ ท่านใดที่แนะนำเพื่อนๆเข้ามาซ่อมปั๊มตัวเดินที่ร้านเรานะครับ ในช่วงโปรโมชั่นเดี๋ยวผมจะแจ้งรายละเอียดไปนะครับ ว่ามีโปรโมชั่นอะไรแต่มีแน่นอนนะครับสำหรับเดือนสิงหาน่าจะถึงประมาณ สิบห้า สิงหานะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็ทักแชทเข้ามาเดี๋ยวผมจะแจ้งในแชทแล้วกันนะว่า โปรโมชั่นและก็สิทธิพิเศษสำหรับแนะนำเพื่อนเพื่อนแนะนำเพื่อน มีขั้นตอนแล้วก็ มีรายละเอียดยังไงนะครับ แต่รับรองว่า เพื่อนๆสมาชิกได้ มีจะได้ มีส่วนร่วมแน่นอนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีรถเกี่ยวนวดข้าวนะครับ หรือว่าเป็นรุ่นอื่นๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นโปรโมชั่นสำหรับเพื่อนชวนเพื่อนมาซ่อมงานที่ร้านเรานะครับ โอเคครับ คลิปนี้น่าจะจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวรายละเอียดอย่างอื่น ผมจะเอาเข้าในเข้าไปอยู่ใน เพจแล้วกันเนาะว่า มีอะไรเพิ่มเติมอีกเพื่อนๆที่ มีข้อสงสัยก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาได้ โอเคครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ